ปานะหวานเจี๊ยบโรคเพียบนะครับปานะหวานเจี๊ยบ ปานะหวานเจี๊ยบโรคเพียบนะครับ
หลวงพ่ออยู่ก่อนครับ หลวงพ่ออย่าดื่มแบบนั้นรู้ไหมครับ ดื่มแบบไม่ตวงน้ำตาลจะเข้าร่างกายเยอะเกินนะครับ ดื่มน้ำหวานบ่อยเสี่ยงเป็นเบาหวานนะครับ เบาหวานลงเท้าต้องตัดเท้า ลงไตไตวายขึ้นตาตาบอดเข้าหัวใจหัวใจวายนะครับ ควรจะเทใส่แก้วเอาพอประมาณ หรือตามที่เขากำหนดจะได้ลดปริมาณน้ำตาลที่จะเข้าสู่ร่างกาย หลวงพ่อทานทีละแค่นี้เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับหลวงพ่อ
โภชนาดี ชีวียั่งยืนนะครับ
นิมนต์ได้เลยครับผม
ดวงใจแม่ สะอาดแท้กว่าทุกสิ่ง ดวงใจแม่สะอาดยิ่ง กว่าสิ่งไหน ดวงใจแม่ สะอาดเกิน กว่าสิ่งใด ดวงใจแม่ มีไว้ เพื่อลูกเอ่ย ก็ขอถวายความเคารพ ครูบาอาจารย์ ทุกรูป ขอเจริญสุข เจริญศีล เจริญธรรม จงมีแก่บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่กำลังติดตาม รับชมรับฟัง รายการธรรมะ รุ่งอรุณ ในตอนเช้าวันนี้ ก็ได้จะได้พบกับพระอาจารย์ ท่านพระครูสถิตธรรมวิภัช จากจังหวัดลำปาง ก็จะได้นำหลักธรรมะคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มา พูดคุยได้มาบรรยาย ในช่วงเช้าของวันนี้ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ ท่านทั้งหลาย กำลังที่จะ ไปทำงานหรือว่ากำลังเดินทางอยู่ก็ดี เราสามารถรับชมรับฟัง ทางเครือข่ายของสถานีวิทยุ ธรรมเป็นทีม ได้ทุกช่องทาง ท่านทั้งหลายในช่วงนี้ ก็เป็นช่วงที่ ใกล้ วันสำคัญของชาติของเรา ก็คือวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จพระพันปีหลวง แล้วพวกเราทั้งหลายก็ได้ ระลึกถึงวันนี้ นะเป็นวันแม่แห่งชาติ เป็นวันที่เราระลึกถึง นะผู้มีพระคุณของเราด้วย ควบคู่กันไป ถ้าเราพูดถึง นะวันแม่ของแผ่นดินนั้น นะเราก็นึกถึง สมเด็จพระพันปีหลวง นะที่พระองค์ท่าน นะได้ปฏิบัติราชกรณียกิจ นะเคียงบ่าเคียงไหล่คู่พระบารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้ามา หลายสิบปี ท่านทั้งหลายก็ทราบดี เราก็มาระลึกนึกถึงพระองค์ท่าน นะที่ ทำให้ประชาราษฎร์ประชากรหรือประชาชนทุกหมู่เหล่า นะได้มีความสุขทั้งกายทั้งใจ อันนี้เราก็จะเห็นว่า นะพระองค์ท่านนั้น นะก็เป็น อีกท่านหนึ่งนะที่เราจะรำลึกนึกถึงแล้วก็ ปฏิบัติตามแบบอย่างของพระองค์ เราเองในฐานะที่เป็น พระสงฆ์นิกรชาวไทย นะต่างก็ได้ทำกิจกรรม อันที่เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ถวายพระพรชัยมงคลให้กับพระองค์ท่าน ถ้าเรามามองถึงเรื่องของ แม่ อีกประเภทหนึ่งก็คือแม่ของตัวของพวกเราเอง ทุกคนมีแม่หมด ญาติโยมทั้งหลาย ไม่มีใครหรอกที่ไม่เกิด เกิดออกจากต้นไม้ต้นไผ่ไม่มี <laughs> ก็เกิดจาก แม่ของเราพ่อแม่ของเราทั้งนั้น ถามว่าทำไมเรานึกถึงแม่ เพราะว่าแม่เนี่ยมีความสำคัญ สำคัญอย่างไร เดี๋ยวเราค่อยเล่าค่อยพูดกัน วันนี้ ถ้าเราพูดถึงแม่แล้วเนี่ย เราจะมาตอบแทนพระคุณท่าน อาตมาเองมานึกถึงนิทานชาดกเรื่องหนึ่ง ที่อาจจะมาเล่าให้ท่านทั้งหลายนะได้รับฟังแล้วก็รับชม อาจจะเล่าแบบสั้นๆเอาเพราะว่าเวลาเรามีน้อย อานิทานเรื่องนี้เนี่ย เกิดขึ้นในสมัยที่ พระศาสดา หรือพระพุทธเจ้าเนี่ย ประทับอยู่ที่พระมหาวิหารเชตวัน ได้ปรารภ ถึงพระภิกษุรูปหนึ่ง นะที่ ได้เลี้ยง โยมผู้หญิง ก็เป็นที่แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมพระต้องไปเลี้ยงโยมผู้หญิง นะพระศาสดาเองก็ได้ไปตรัสถามว่า โยมผู้หญิงนั้นคือใคร นะในที่สุดพระสงฆ์รูปนั้นที่เลี้ยงโยมผู้หญิงก็ตอบว่า ผู้หญิงคนนั้นคือโยมแม่ ผู้ให้บังเกิดเกล้านั่นเอง พระศาสดาหรือ ที่เรารู้ในนามของพระพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์ก็ได้ตรัสนิทานเรื่องหนึ่ง เป็นนิทานชาดก ให้กับพระภิกษุทั้งหลายได้ฟังเรื่องของ สาลิเกธารชาดก ว่าด้วยนกแขกเต้าเลี้ยงพ่อแม่ นกแขกเต้าเลี้ยงพ่อแม่นี้เลี้ยงยังไง ก็จะขอเล่าไป โดยสังเขปโดยย่อ ในชาดกนั้นได้กล่าวถึง พราหมณ์โกศิยโคตร เป็นชาวสารินทิยะ นะเป็นผู้ที่มีที่ดิน มากมายได้จองไว้ นะแล้วก็ทำการปลูก ไร่สาลี แล้วก็ให้คนงานนั้นได้ดูแล ได้ทำงาน ปีนี้เนี่ย โกศิยพราหมณ์เนี่ยโอ้ได้บอกว่าปีนี้ข้าวสาลีงาม ปลูกแล้วรู้สึกว่าเมล็ดพันธุ์อะไรต่างๆงามมาก ก็คุยกับ คนงานอยู่ คนงานก็บอกว่าโอ้งามงามจริงๆนะ ถ้าภาษาทางเหนือก็ว่าโอ้มัน เข้าท่าเนาะได้ผลผลิตดีอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ อ่าในที่หลังจากที่ได้ปลูก ข้าวสาลีเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ได้มอบหมายให้กับคนงานได้ดูแล นะพื้นที่ปลูกข้าวสาลีทั้งหมด และในที่ ยอดไม้ ป่างิ้ว ที่อยู่บนดอยนั้น ก็เป็นที่อาศัยของฝูงนกแขกเต้า นกแขกเต้าเนี่ยก็มีอยู่หลายร้อยตัวฝูงหนึ่ง ผู้เป็นพ่อเป็นแม่อายุมากแล้ว ชราแก่แล้ว เป็นจ่าฝูงไม่ได้ก็ให้ลูกชาย <laughs> ได้พูดถึงนกนะโยมนะ นะให้นกที่เป็นผู้ชายเนี่ย ได้สืบทอด เป็นพญานกแขกเต้าก็เป็นหัวหน้าฝูงนั่นเองแทน เพราะว่าพ่อแม่นี่แก่แล้วแก่ชราแล้วดูแลไม่ไหว ด้วยที่เป็นพญา ฝูงหรือว่าเป็นหัวหน้าฝูง ก็พา สมาชิก นกแขกเต้าทั้งหลายเนี่ยออกหากิน นะก็มีไร่สาลีข้าวสาลีที่อยู่ใกล้ๆที่ของโกศิยพราหมณ์นี่แหละอยู่ใกล้ที่สุดก็พากันไปกินทุกวันทุกวันทุกวันโยม พาไปกินทุกวัน นะวันหนึ่ง โกศิยพราหมณ์แล้วเนี่ย ก็ได้รับรายงานจากคนงานว่าโอ้เดี๋ยวนี้มีนกแขกเต้าฝูงหนึ่งเนี่ย มากินทุกวันเลยข้าวสาลีจนให้ เกิดความเสียหายเป็นอย่างมากเลย โกศิยพราหมณ์ก็เห็นความเสียหายแล้วก็บอกให้คนงานว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้างั้นไปไปจับมานะไปจับมาให้หน่อย ที่เขาลงมาพื้นที่กินเกิดความเสียหายเนี่ย นะไปจับมา คนงานทีแรกก็ไล่ก็ดีอะไรก็ดีก็ใช้วิธีทำ ดัก เป็น กรงหรือว่าเป็นตาข่ายหรือว่าเป็นเครื่องที่จะจับมาให้ได้ ก็ปรากฏว่า จับไปจับมาแล้ว ปรากฏว่าจับได้ จ่าฝูงหรือว่าเป็นพญานกแขกเต้า ญาติโยมทั้งหลาย ก็เลยจับมา พอจับมาแล้วเนี่ย ก็ส่งมาให้ โกศิยพราหมณ์ ว่านกตัวนี้แหละ นี่ไม่เหมือนเขาเลยเนี่ย ลองสอบถามดูซิว่า ทำไมต้องมาทำให้ ไร่ข้าวสาลีนี้เสียหายมาก และที่สำคัญที่สุดเนี่ย พญานกแขกเต้าตัวนี้เนี่ย ไม่เหมือนกับตัวอื่น เพราะอะไร เพราะว่า กินอิ่มแล้วเนี่ยปรากฏว่า เอากลับไปด้วย เออ โกศิยพราหมณ์ก็เลยถามว่าทำไม เจ้าถึง ทำไมเจ้าถึง เอากลับไปด้วย พญานกแขกเต้าเนี่ย ก็เลยเล่าให้ฟังว่า เราน่ะมีภาระที่จะต้องดูแล แล้วก็จะเอาไปใช้หนี้ หนี้นี่คืออะไร หนึ่ง หนี้เก่า หนี้ใหม่ แล้วก็นำไปฝังดินไว้ อะไรคือหนี้เก่า อะไรคือหนี้ใหม่ แล้วก็ไปฝังดินไว้ทำไม โกศิยพราหมณ์ก็เลยแปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมเอาไปทำแปลกๆนะ นกพญานกแขกเต้าก็เลยอธิบายบอกว่า การที่เราเอาไปใช้หนี้เก่าเนี่ย หมายถึงว่า เอาไปให้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ที่แก่ชราแล้วไปไหนไม่ได้ นะเอาไปเลี้ยงท่านดูแลท่าน ท่านไปไหนไม่ได้แล้ว ส่วนหนี้ใหม่นั้น ก็หมายความว่าเอาไปให้ลูกหลาน นะที่ยังเล็กอยู่ หากินเองยังไม่ได้ และอันที่สามคือเอาไปฝังดินไว้ หมายความว่าเอาไปเก็บไว้ให้กับ นกทั้งหลายที่ป่วย หรือว่า ไปไหนไม่ได้พิการก็ดี โอ้โหโกศิยพราหมณ์ได้ยินแบบนี้นะตกใจโยม ตกใจว่าโอ้ทำไมพญานกแขกเต้า ตัวนี้ ทำไมมีความกตัญญู ต่อผู้อื่นเป็นอย่างมาก นอกจากตัวเอง อิ่มแล้วเนี่ยยังเอาไปให้กับ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ที่แก่ชรา แล้วก็เอาไปเลี้ยงลูกที่ยังเล็กๆนะไปไหนไม่ได้เราคงจะเห็นนะนกที่ตัวเล็กๆนะที่กำลังเรียกร้องหาอาหารอยู่เนี่ยเราก็ เห็นอยู่ นะว่าเขาอยากต้องการอาหาร แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการเอาไปให้กับ นกที่ป่วยหรือว่าพิการ นะที่ไปไหนไม่ได้อีกนะ อันนี้แหละศรัทธาญาติโยมโกศิยพราหมณ์ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยโอ้โหเกิดความเลื่อมใสเกิดความศรัทธาในตัวนกนะ เกิดว่าโอ้นกอะไรแปลกมากทำอะไรแปลกมากก็เลยยกให้ ไร่ข้าวสาลีเนี่ย ให้ไปส่วนหนึ่งเลย นะ ให้ไปส่วนหนึ่งเลยเพื่อที่จะให้เขาเนี่ย ให้นก แขกเต้าทั้งหลายได้ลงมากินแล้วก็เอาไป เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ดูแลลูกแล้วก็ การเอาไปดูแลนกที่เจ็บป่วยพิการ อันนี้แหละศรัทธาญาติโยม ถ้าเราพูดถึงการดูแล หรือว่าการ ที่จะ ไปช่วยคนอื่นเนี่ย ก็แสดงว่านกแขกเต้า ตัวนี้เนี่ยมีความกตัญญูรู้จักบุญคุณของพ่อของแม่ ถามว่าแล้วเราในฐานะที่เป็น มนุษย์อะนะเป็นมนุษย์ทั้งหลายเนี่ย เรารู้จักบุญคุณของพ่อของแม่ ถามว่าเราต้องทำไมเราต้องตอบแทนพ่อตอบแทนตอบแทนแม่ ก็เราจะพูดถึงแม่นะเพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเทศกาล นะที่จะใกล้กับวันแม่ว่า เพราะอะไร แม่นั้นสำคัญไฉน ประการที่หนึ่ง แม่นี้เปรียบเสมือนเป็นพรหมของบุตร ประการที่สอง มารดาหรือว่าแม่นี้เปรียบเสมือนเป็นมิตรในเรือนตน เป็นพรหมของบุตรนี่คือแน่นอนญาติโยมทั้งหลายว่าผู้เป็นแม่เนี่ยเหมือนกับเป็น ผู้ที่เป็นครูคนแรกด้วยเป็นผู้ให้กำเนิดที่อุ้มท้องเรามาเก้าเดือนสิบเดือน ได้รับความทุกข์ทรมานลำบากยากเข็ญมากมาย ท่านก็อดทนอดกลั้น อดข้าวอดน้ำ นะเพื่อที่จะให้ลูกที่อยู่ในท้องนั้นปลอดภัย และที่สำคัญที่สุด นะผู้เป็นมารดาหรือเป็นแม่นั้น ก็จะต้องมีธรรมชื่อว่าพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตาที่แน่นอนก็ต้องมีความรัก ความเอาใจใส่ต่อลูกน้อย อย่างดียิ่ง ที่เราเรียกว่าดูแลเหมือนแก้วในหินนะไม่ให้ทุกข์ไม่ให้ลำบาก กรุณาคือความสงสารนะหมายความว่าถ้าลูก นะได้รับความทุกข์ทรมานยังไงก็แล้วแต่นะ พ่อแม่ก็ต้องคอยช่วยดูแลประคับประคอง ประการที่สาม มุทิตา หมายถึงว่าถ้าลูกประสบผลสำเร็จ ในหน้าที่การงานในการเรียนอะไรก็แล้วแต่ ผู้เป็นแม่ก็จะต้องมีความยินดี เพื่อให้กำลังใจลูก ประการสุดท้ายอุเบกขา คือการวางตัวที่เหมาะสม นะ วางตัวที่เป็นกลาง นะ ไม่ ลำเอียง นะ รักลูกเท่ากัน นะ มีความ อุเบกขา มีความวางเฉย และที่สำคัญที่สุดก็คือต้องให้กำลังใจลูก นะ ได้รับความทุกข์ลำบากต่างๆ หรือว่าได้รับปัญหาอะไรมาก็แล้วแต่นะ ผู้เป็นแม่นั้นก็จะต้องเป็นกลาง นะ เราไม่เข้าข้างลูกตัวเองเกินไป นะ หรือว่าไม่ให้ อ่า บอกว่าลูกเรานี่ถูกเสมออย่างนี้ อันนี้ก็ไม่ถูกนะ ก็ถือว่าเป็น นะ การกลางวางตัวให้เป็นกลาง เพื่อให้ นะลูกของเรานั้นได้เข้าใจ ใน ในเรื่องของการอยู่กับร่วมกับสังคม และอันที่สองคือว่ามารดานี้เปรียบเสมือนเป็นมิตรในเรือนตน นะ พ่อแม่นี้เป็นทุกอย่างญาติโยม เราผู้เป็นลูกเนี่ยทั้งหลายเนี่ยเรารู้อยู่แล้ว นะ แม่นี้ก็เป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้องเป็นตู้เย็น เป็นธนาคาร เป็นอะไรทุกอย่าง ลูกต้องการอะไรให้หมดเลย นะ เงินไม่มีก็ต้องหา ก็ต้องไปยืมไป กู้เข้ามา เพื่อให้ลูกอยู่สุขสบาย เหมือนกับ คำที่นักปราชญ์เขากล่าวไว้ เขากล่าวไว้ว่า แม่เป็นครูผู้สอนแต่ตอนต้น แม่ทุกคนอุดมพรหมวิหาร แม่มีเมตตากรุณามุทิการ แม่มีญาณอุเบกขาเป็นอารมณ์ แม่เหมือนพระอรหันต์อันสูงสุด แม่หวังบุตรธิดาอย่าคืนขม แม่กับลูกผูดผูกมิตรจิตชื่นชม แม่จึงสม ภาษิต มิตรในเรือน อันนี้แหละศรัทธาญาติโยมทั้งหลายว่า ผู้เป็นแม่นั้น ถ้าเราอธิบายหรือว่าสาธยาย นะเอา สมุดเอาปากกามาเขียนบรรยายนี่มันไม่มีที่สิ้นสุด เพราะนั้นเนี่ยเราในฐานะลูกเนี่ย นะเราก็ต้องตอบแทนพระคุณของท่าน ด้วยการ เป็นคนดี อ่าไม่ให้ พ่อแม่นั้นเสียใจ ให้พ่อแม่นั้นภูมิใจเราทำได้ยังไง ถ้าเป็นลูกที่อยู่ในวัยเรียนก็ดี นะก็สามารถที่ จะทำให้พ่อแม่ได้ดีใจ ตั้งใจเรียน ไม่เกเร นะเรียนจบประสบผลสำเร็จแล้วเนี่ย นะพ่อแม่ก็ถือว่าภูมิใจแล้ว นะและที่สำคัญที่สุด ก็คือแม่ของแผ่นดิน เราในฐานะพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า เราจะต้องแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน แสดงออกถึงความ ที่พระองค์นั้นมีพระมหากรุณาธิคุณต่อ ประชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า รวมถึงพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านี่แหละเป็นเหตุทำให้ วัดวาอารามสถานที่ต่างๆหรือว่าหน่วยงาน ราชการ เอกชนทั้งหลายเนี่ย ก็ได้จัดกิจกรรมมากมาย ที่จะให้พระองค์ท่านนั้น ได้มีพระชนมายุ มีพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรงต่อไป ส่วนผู้เป็นแม่ของเรานั้นผู้บังเกิดเกล้านั้นท่านทั้งหลายก็ทราบดี ว่าพระองค์นั้นเออว่าแม่ของเรานั้น มีความสำคัญอย่างไร มีความ ที่รักลูก ตลอดจนถึงเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดสูงสุดของเราไม่มีใครที่จะมาเปรียบเทียมแม่ของเราได้ เราจะต้องตอบแทนท่านอย่างที่กล่าวมาแล้ว ดังนั้นผู้เป็นแม่นั้นก็ถือว่า เป็นบุคคลที่หายาก ไม่มีอีกแล้วในโลกนี้ เราต้องตอบแทนพระคุณท่านตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านมีชีวิตอยู่นี่ นะเราต้องหาอะไรให้ท่าน นะ เหมือนกับที่ท่านดูแลเรา ไม่ต้องรอให้ท่านเจ็บป่วยหรือว่าจากไป ไม่ใช่ตายไปแล้วก็ทานขันข้าวไปหาทำบุญไปหาอย่างนี้มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรมากมายแต่ว่ามันทำตามหน้าที่ของลูกเท่านั้น แต่ที่จะให้มันเกิดประโยชน์จริงๆนะญาติโยมทั้งหลาย ตอนท่านมีชีวิตอยู่เนี่ย ให้ดูแลท่านตามกำลังของเรา นะข้าวปลาอาหารอะไรที่อร่อยที่ น่าสนใจหรือว่าที่ท่านชอบนะเราก็หาให้ท่านเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆในเทศกาลหรือไม่เทศกาลก็แล้วแต่ มีเงินเดือน หรือว่ามีเงินปัจจัยต่างๆนี่ก็ให้ท่านได้ในช่วงที่ท่านยังมีชีวิตอยู่อันนี้จะเป็นกำลังใจที่ท่านจะอยู่กับเราไป อีกนานเท่านาน แล้วก็ที่สำคัญที่สุด พ่อแม่นี่ก็จะให้พรพวกเรา ว่าขอให้เรานี่ มีความสุขนะ มีอายุมั่นขวัญยืนนะเจริญในหน้าที่การงานนะอันนี้จะเป็นผลที่จะส่งให้กับพวกเราทั้งหลาย ได้ แสดงออกถึงความ มี กตัญญูกตเวทิตา นะที่เราทั้งหลายได้ทราบกันดีแล้ว ดังนั้นในวันนี้ก็ต้องขอ นะกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์ที่ได้ให้โอกาส ที่เราจะได้เจอกันอีก นะหลายๆครั้งก็จะนำเรื่องราว ที่เป็นหลักธรรมทางพุทธศาสนาแล้วก็อาจจะเป็นนิทานเป็นชาดกบ้าง นะที่จะมาเล่า มาพูดมาคุยนะให้กับศรัทธาญาติโยมได้เป็นข้อคิดสะกิดใจ วันนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้กับ ญาติโยมทั้งหลาย นะผู้เป็นลูกก็ดีผู้เป็นแม่ก็ดีขอให้เจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ยิ่งยิ่งขึ้นไปให้เจริญในหน้าที่การงานตลอดจนถึง ขอให้ท่านนั้น อยู่ก็ขอมีชัยไปก็ขอให้มีโชคมีลาภ และ ขอให้ท่านระลึกถึงแม่ของเราตลอดไปขออนุโมทนาขอเจริญพร